สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้กะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาคือเก่าแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ข้าวบักอย่างงามเลยครับพี่น้อง สูงอย่างคักเลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาแล้วครับผม สูงมัน โอ้โห เพียงคอผมเลยครับ อันนี้ก็เดือน 9 แล้วเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็ไปเดือน 10 11 12 ก็จักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังกินก็พี่น้องคอยติดตามเด้อครับพี่น้อง เว้าแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับ มาครับพี่น้อง เฮาไปเบิ่งครับ ได้หยังกินน้อมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ แนวเฮาสิกินมื้อนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาคอใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่อีหลีพี่น้อง มึงเนี่ย ไอ้ช่อนถืกเบ็ดเด้อครับนี่พี่น้อง ถืกเบ็ดเลยนี่ เบ็ดยังกินคา นี่เห็นบ่พี่น้อง เสียกคาปากอยู่ครับนี่ กลืนปลดบ่ได้พี่น้อง เขาเจ้าเลยตัดสายเบ็ดออกพี่น้อง ตัวใหญ่คักอีหลีครับผม นะ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ มันก็ใหญ่อยู่นะ โอ้ ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง วันนี้เฮาสิมาต้มเนาะพี่น้องเนาะ ต้มส้มใส่ผักติ้วดีกว่าพี่น้อง ใส่ใบติ้ว ใส่ข่าอ่อนครับผม ไปครับพี่น้อง เฮาไปเฮ็ดกันเลยพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับผม ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปาด นี่ถืกเบ็ดพี่น้อง พุ้นนะ สายเบ็ดมันยังกินคาอยู่พี่น้อง คาคอมันอยู่ครับผม กลืนเลิกไหมพี่น้อง เดี๋ยวจะมาคั่วครับผม ช่อนใหญ่ สงสัยปลาตัวนี้เป็นปลาตั้งปีก่อนมั้งพี่น้อง มันถืกน้ำ มันเลยมานำน้ำพุ้นน่ะ ปลาตั้งปีก่อนนะครับ อยู่นำห้วยนำหยังเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่มันก็เต้นขึ้น มานำนงนำนามากินเบ็ดตัวนั้น ป๊าดโธ่ ได้มาแล้วก็ต้องเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้แหละครับผม บ้านเฮา หาอยู่หากินพี่น้อง บ่หาบางเทื่อก็บ่ค่อยมีกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง พู้นนะครับ เนื้อบักหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิไป อันนี้ก่อนเด้อพี่น้อง มันไปดังไฟก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเตรียมเคียงไปใส่หม้อพี่น้อง โอ้ อ้วนกรุบเลยพี่น้อง มีฟืนบ่ล่ะ มีฟืนใส่บ่
บ่ค่อยมี ฝนตก ฟืนเลยหายาก บ่ค่อยมีฟืน นึกออย
ฟืนก็น้อยพี่น้อง
เอาซื้อ
ฟืนเฮาบ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะครับเนาะ
บ่ได้เข้าไปหา
มันมีเวลาว่างเฮาสิไปเอาอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง อยู่โคกอยู่เหล่าพุ้นล่ะพี่น้อง
บ่มี ต้องหาถ่านเอา
นี่พี่น้อง ฟืนน้อยพี่น้อง ช่วงนี้
ฝนมันตก ฝนตก ผมซื้อที่ขีดถ่านกันไม่
เอ้า ถ่านใส่มันสิบ่มอดบ่ไฟ
บ่ บ่มีมอด
บ่
เอาอันนี้ใส่แล้วเว้ย เนี่ยเอาตัวนี้ดังไฟ รังไข่เนี่ย
เออ
แผงไข่เนี่ยใส่ได้ แห้ง
นี่เฮาก็เอาน้ำมาค้างแล้วเนาะพี่น้อง ค้างหม้อค้างน้ำไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิไปเตรียมเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่หม้อครับพี่น้อง โอ้ ผักติ้วยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง
อ่อนหรือแก่
อ่อนแบบนี้มันสิส้มบ่เนาะ
กินมันก็ได้ตัว
เนาะ ส้มอยู่ดอก แล้วเฮาเอาบักขามใส่นำก็ได้
อุ้ย ส้มสุดยอดแล้ว ขนาดนี้สุดยอดได้เบิดอ่อนนี่ พี่น้อง
ข่าอ่อนเลย
อ่อนอยู่ตัวนี้อ่อนนี่
เออ
มีแก่แล้ว
ผักติ้วเกิดผิดฤดูตัวนี้ นี่พี่น้อง ข่าก็อ่อนงามพี่น้อง
ไหนมีปลาบ่หันมีผักติ้ว หมดเนี่ย 10 บาท ไม่ต้องไปนั่งปลูกหรอก ซื้อเอาเลย
กำละ 10 บาทได้หลายบ่
ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องไปปลูกเลย ซื้อเอา เรียบร้อยแล้ว ได้หลายปะ
เออ ข่าอ่อนนี่ใส่หลายๆ มันยังหอมดิ
แซ่บพร้อม อุ้ย ลวกข่าอ่อนกินนะ ปลาร้าบองเนาะ ปลาร้าบองนะ ซื้อปลาร้ามายังค่อยเนี่ยบองนะ บ่ได้
เทหมดเลย เทหมดเลย นี่ครับ
เข้าไปพี่น้อง ขนาดนี้
ใส่หม้อแล้วพี่น้องเฮา บัดนี้เฮาสิเอามะขามดิบใส่จักสองหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ
ขามดิบคือขามสุก
มะขามดิบไป
จ้ะ
ใส่เลย มะขามใส่แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิใส่มะขามดิบนำเนาะพี่น้องเนาะ
ขามเปียกจ้ะ
เอาเกลือใส่เลย ใส่ลงไปเลย เกลือใส่ลงไปแล้วครับพี่น้อง พอ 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 ลืมใส่บักพริกพี่น้อง เดี๋ยวตำพริกไปใส่หม้อก่อนพี่น้อง ใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เออ นั่นแหละ พอ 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 บ่ต้องใส่หลาย
เนาะ
ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึงครับพี่น้องครับ เลย ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย บ่ส้มดอก ใส่หมดเลย นี่แหละ เออ อุ้ย พอก่อน พอก่อน ใส่ผักติ้วก่อนครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮารอฟดจักหน่อย เฮาก็ค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยสิเอาปลาใส่พี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม เดี๋ยวลองซิมเบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันสิส้มบ่ครับ ใส่ผักติ้วกับอันนี้ไป กับบักขามครับผม ขามดิบ บ่ส้มปานใดพี่น้อง เดี๋ยวเอามาใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขามไปอีก มะขามกับมันผักติ้วไปอีก นี่แหละครับผม มันบ่ส้มปานใดพี่น้อง เราต้องใส่เข้าไป แล้วก็เติมน้ำปลาไปครับผม บ่เค็มปานใดพี่น้อง เติมน้ำปลาไป แล้วก็นี่ตัดนิดนึงพี่น้อง น้ำตาลใส่นิดนึงพี่น้อง ให้มันกลมกล่อมพี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งอีกพี่น้องครับ ซิมเบิ่งดูบาด บุ้ย บาดนี้พี่น้อง ได้การเลยครับผม เยี่ยมพี่น้อง แซ่บพี่น้องบาดนี้ พอแล้วครับผม ส้มพอดีเป๊ะเลยบาดนี้ อันนี้เฮาก็สิปิ้งซี้นงัวหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบไว้แต่มื้อพุ้นล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปิ้งลองเบิ่งพี่น้อง บ่ได้ไปตากแดดนะพี่น้อง เฮาใส่ตู้เย็นไว้ เฮาหมักเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวปิ้งซี้นงัวก่อนพี่น้อง เริ่มกำแล้วพี่น้อง นี่แหละครับผม แซ่บเด้อนี่พี่น้อง มันเป็นซี้นหม่องเหงือกมันนะไหมครับผม เขาเอิ้นปากหนามนะพี่น้อง ปากหนามงัวครับผม เขาสิปิ้งกินกับแจ่วปลาแดกกับตำแจ่ว คนแจ่วกินกับต้มปลานำพี่น้อง โอ้ พี่น้อง มันสิได้การแล้วพี่น้อง มานี่พี่น้อง ไหม้หมดเลยพี่น้อง บ่ไหม้ดอกครับ กำลังพอดีแล้วครับ มันเบิ่งไกลๆ มันดำๆ ซื่อพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ ได้การแล้วพี่น้องเฮา โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้คือแดงแท้วะ เดี๋ยว นี่ละพี่น้อง เอา กินสิละพี่น้องเฮา ถ้าเขากินก้อยดิบยังกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิละครับผม ไปเลยครับพี่น้อง ไปกินกันเลยครับผม มาเด้อ บัดนี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
มากินต้มปลาคอใหญ่นำกันเด้อพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง บองปลาแดกก็มีครับพี่น้อง ที่เฮาบองกันพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีหม่องวางพี่น้อง มันเลยมาวางเลยครับผม
ต้นนี้ใช่นี่อะ
เดี๋ยววางนี่ก็ได้ อย่าวางนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีซี้น ซี้นปิ้งแล้วพี่น้อง ซี้นแห้งครับผม กินกันเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง
บ่มีหม่องวาง
ต้มปลาคอใหญ่
บ่มีหม่องวางบ่
อ้วนงวยๆ เลยพี่น้อง ไอ้จิ้มหม่องปลาแดก
จ้ำปลาแดกบองนะพี่น้อง
มะเขือพี่น้อง
ปลาร้านี่ผัดแล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดใหม่ๆ เลย แซ่บอยู่บ่
กินข้าวแลงเด้อพี่น้องมื้อนี้ ปลาคออ้วนมุมอยู่พี่น้อง สดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง ปลาแดกบองเขาท่ายต้น นี่อย่างไร
ปลาร้าแซ่บบ่ ปลาร้าบองแซ่บบ่
แซ่บพี่น้อง
ผัดแซ่บเนาะ
ปลาคอเนื้อหลายขนาดนี้
นี่น้ำตาลนิดนึง
เนาะ เนื้อหลาย
กินข้าว
ใส่บักขาม
กินข้าวกับบองปลาแดกอะไรเนาะ
ใส่บักขามเปียก มันแซ่บกว่าบักขาม
มา
แซ่บ เอ้ย ใส่บักขามสด แซ่บกว่าบักขามเปียก
มา
เป็นธรรมชาติดี น้ำแรงตรงนะพี่น้อง เนื้อในแล้วเนาะ ลองปิ้งซี้นเบิ่งดูพี่น้อง
มื้อนี้ มื้อนี้อาบน้ำแล้วบ่
ปิ้งซี้นครับผม
อาบน้ำแล้ว
ปิ้งซี้นก็แซ่บอยู่
แซ่บบ่ ต้มปลาครับ แจ่วบองแซ่บบ่ เข้ากันอยู่บ่
อ๋อ ใส่เกลือหน่อยนึง
หึ หน่อยไปหน่อยหนึ่ง
บ่แม่น
หลาย
ปิ้งซี้น ปิ้งซี้น
นี่บ่ อ่อนเกลือ
แม่นบ่ ไว้ก่อน
ตัวนี้คือหยัง
ปิ้งซี้น ได้กินไก่มันอยู่พี่น้อง โอ้ ใส่ พี่น้องใส่ ใส่ปลาค่อ อ้วนห้วยเลยพี่น้อง
อันนี้ข่าเนี่ย
ฮ้อนเนี่ย
สดลงไป ซิมกันแซ่บปานใด
โอ้ ขมลำๆ เลย
ฮ้อน
ขาดผักอีตู่เนาะ
บ่เป็นหยัง บ่ได้ซื้อลืม
ครับ
กิน
โอ้โห
กินหัวข่า
ขมลำๆ เลยพี่น้อง
เรื่อง
เนื้อคักเนาะ เนื้อนะ คันผู้มักฮ้อนนี่โอเคเลยพี่น้อง ผู้มักซดฮ้อนๆ นะครับ แซ่บครับพี่น้อง หอมบัวแดงก็มีพี่น้อง หอมบัวสีแดง สีม่วง กินกับบองปลาแดกพี่น้อง สุดยอดเลย คำใดคำนั้นเลยพี่น้อง
เรากินแบบบ่ต้องปอกเลย บ่ต้องใส่มีด
มอมมันตัวเนี้ยเนี่ย
กินแบบอยู่นำนา กินแบบอยู่นำนา บ่ต้องเอามีดตัดเลย
แบบนี้ครับ
นี่ก็ปลาแดกบอง สวัสดีพี่น้อง
เนื้อไหมพี่น้อง ขาวจนพูนเลยพุ่น แบบนี้นึ่งก็แซ่บพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เนาะ เห็นบ่ นึ่งใส่ผักลำ พวกผักหวานๆ อยู่พี่น้อง นึ่งใส่ผักลำ ผักแป้น ผักกะหล่ำปี
กินเนื้อปลานั่นนะ
แซ่บเลย
มันก็เลยลอง
กินรสปลานาครับพี่น้อง
นี่มันแซ่บอยู่
ปลานา ปลาธรรมชาติเนาะ
มันฮ้อนแล้วบ่ได้กิน
อาหารระดับภัตตาคารตัวนี้
ไปสะบ่ ไปสะ
ไปขายโลมันหน่อยๆ เด้อเนาะ พี่น้องเนาะ โลละแพงเลย ขาย
เนื้อก็แน่นว่ะ เนื้อแน่นมากๆ
ปลาอันตัวนี้ นี่เนื้อมันก็แน่น
บ่ได้ซื้อ
มองปลาแดกก็แซ่บต้นเนาะ
บ่ได้ซื้อ
แต่ยังว่าปลาทง
ปลาใส่เป็นได้
ปลาทง เนาะ
ปลานา ปลาทงปลานาเดียวกันบ่
ทงกับนากันเดียวกันนะ
เดียวกันบ่ ปลามาแต่ทงเหรอ นาก็จะบ่เข้าใจ ปลามาแต่นา
ถั่วเขามันเหี่ยวแล้ว
บ่ได้ใส่ตู้เย็นมันเลยเหี่ยว แต่ว่าอันนี้นั่นอยู่ ต้นหอมบ่เหี่ยว
พี่น้อง ควันเต็มเลย ไอฮ้อน
จ้ำปลาแดกจนเกือบเบิดแล้วพี่น้อง
เนื้อหวานดีพี่น้อง
จ้ำปลาแดกเกือบเบิดแล้ว แบบกินแต่ปลาแดกอย่างเดียว ปลาร้าบอง ผัด
ของแซ่บบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดก
เดี๋ยวได้กินเทื่อเนาะ ต้องไปหากดข่าซะก่อน ข่ากินอย่างเดียวหั่น ปลาร้าผัดกับปลาร้าบ่ผัด ก็อิ่ม
มันมี มันถืกเบ็ดมาสองตัวพี่น้อง เมื่อกี้นี่มันเหลืออยู่ เหลือตัวหนึ่งครับ เฮ็ดตัวเดียวครับพี่น้อง เฮ็ดสองตัวมันกินบ่หมดพี่น้อง เนื้อหลายครับ อ๋อ รุ่นนี้ต้องกอเข่าหักเลยเนาะ นี่แหละกอเข่าหักคนนั้น
มองมัน
เนื้อ
มันอยู่สูงเกิน เอาบ่ได้ ฮ้อนเลยว่ะ ฮ้อนเลย
เนี่ยใช่บ่
อันนี้แซ่บกว่าหมู่ ต้มปลา ปลาร้า
หอมบัวแซ่บดี คั้นส้มก็จะแซ่บนี่ คั้นส้มเนาะ หอมบัว พี่น้อง กะปูหลายปานใดครับผม พุ้น ไต่เข้าบ้านเสยพี่น้องพุ้น ไต่มาจากทุ่งนาเด้ พี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ กะปูหลายอีหลีเด้อครับผม น้ำท่งน้ำท่าพี่น้อง ไต่ครับ เข้านำบ้านนำถนนมนครับผม โอ้ จะสิไต่ไปไส อันนี้เขาเจ้าหักก้ามตัวนี้พี่น้อง หักก้ามแล้วตัวนี้ กะปูมาจากไสบุนี่พี่น้อง หักก้าม เขาเจ้าดึงก้ามมันออกตัวนี้ มันไต่มาจากไสเนาะนี่ กะปูตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิไปนอนละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ